เอาสร้อยเส้นบักใหญ่เลยมาให้บัดสร้อยทองคำ
อุ้ย
ห้อยพระแขวนพระใส่พร้อมที่สร้อยขึ้นนั่นโอ้ซั่นดอกพุ่นน่ะเอ้าซั่นกูให้มึงเด้อนี่ว่าซั่นว่าตัวตู้เจ้าคือให้ข้อยกันสร้อยทองซั่นดอกเอาเอาโลดเอาโลดพุ่นน่ะ
ครับ
ไว้เราให้ก็เอาแขนคอโลดแล้วเราให้เราบาดนี้ให้แล้วก็บ่พอแล้วนี่ย่างเข้าไปอีกเบิดหนึ่งกลับออกมาหอบเงินเหรียญมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืมพร้อมไป
พร้อมเลย
เอา
อ่าสวัสดีครับเซียนสะแบงครับสวัสั
คร บ
สวัสดี
ดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับโค้งสุดท้ายเด้อมื้อนี้
เออ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้ามาตามความฝันนำตัวเฮาฝันดีฝันเข่าบ่สัก
เออ
ฝัน
ที
งูด้านเขาหูเก่าบ่เนาะงวดนี้
เนาะคันแม่นคันแม่นซื้อเลขแล้วคิดว่าสิถูกเลยเด้อ
อืม
ฮะ
ซากความฝันนี่ว่า
ฝันเด็ด
ฝันเร็วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ฝันแล้วฝันแต่มื้อต่องวดพู้นน่ะ
ฝันเด็ด
อือ
ฝันฝันอั่นไปอั่นสิไปเล่นไฮโลเงินเห็นดีว่าซั่นไปเล่นไฮโลเงินเห็นดีเลยไปเลยไปข้ามไฮโลนำเขาเจ้าว่าเขาเจ้ายืมไฮโลไปเนาะ
ครับ
เลยสิไปขอไฮโลนำเขาเจ้ามาพอดีไปฮอดแล้วว่าผู้นี้ตายแล้วเดะผู้นี้ผู้นี้ตายแล้วบัดนี้ก็ไปขอเขาเจ้าเขามาให้เขาเจ้าเอาไฮโลมาให้สามลูกมันบ่แม่นของเจ้าของบัดนี้เอ้าตู้มันมันคือบ่แม่นของข้อยพุ่นน่ะเอาของชุดของข้อยไปหยังมาว่าซั่นเราว่าเอาอันนี้ก็ได้อยู่ดอกเพราะว่าอันนั้นมันบ่อยู่แล้วว่าซั่น
ครับ
เราก็เอาไฮโลมาให้สามลูกซุมลูกห่อมาลูกน้อยๆแหมซุมลูกน้อยๆสั่นมือเดียวนั่นว่าเดี๋ยวไฮโลมาให้แล้วบัดเอาสร้อยเส้นบักใหญ่เลยมาให้บัดสร้อยทองคำ
อุ้ย
ห้อยพระแขวนพระใส่พร้อมที่สร้อยขึ้นนั่นโอ้ซั่นดอกพุ่นน่ะเอ้าซั่นกูให้มึงเด้อนี่ว่าซั่นว่าตัวตู้เจ้าคือให้ข้อยกันสร้อยทองซั่นดอกเอาเอาโลดเอาโลดพุ่นน่ะ
ครับ
ไว้เราให้ก็เอาแขนคอโลดแล้วเราให้เราบาดนี้ให้แล้วก็บ่พอแล้วนี่ย่างเข้าไปอีกเบิดหนึ่งกลับออกมาหอบเงินเหรียญมาเงินเหรียญห้าเหรียญสิบมากองไว้ตั้งหน้านี่พุ่นน่ะเอ้าเงินนี่ก็ให้ว่าซั่นโอ้
ว่าฝันดีว่าเข้าไป
แต่ว่าบ่หยิบเอาหลายเดะเงิน <laughs> บ่แม่นหยิบเอาสิบบาทหนึ่ง
โอ้หลายๆก็ได้
หลายๆน่ะหยิบเอาสิบบาทเท่านั้น
เอาสิบบาทนึง แต่เก้าคันเคยฝันว่าได้เงินนี่ เป็นจังไหนฝันดีบ่
ถ้า ถ้าแต่เก่าก็ฝันได้เงินแต่ก็มันคือยังโชคมันๆอยู่ซั้นเดะ
โอ้
คันฝันได้ปลานำนี่แฮ่ง
ยังคัก
คักเลยว่าไปอันนี้มันก็ได้ตั้งแต่ได้สร้อยได้พระได้
อืม
อืม
เงิน
ค่ะ ก็ว่ามันฝันดี
ว่ามันฝันดีอยู่แต่ว่าเลขบ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้หยังบ่ทันได้เสี่ยงว่าไป
อืม
โอ้เลขที่ปล่อยออกไปน่ะเนาะ
เพราะว่าเอ่อเลขที่ได้ว่าเลขที่ปล่อยออกไปแล้วมัน หลังจากกันที่มานั่นก็ได้จักคืนได้คืนหนึ่งหรือสองคืนนี่ก็ฝัน
จ้ะ
อืม มันก็ จักมันสิเป็นจั่งใดล่ะเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าได้เงินมีแต่เงินเหรียญใดก่อน
ตั้งแต่ได้เงินเหรียญ
มีแต่เหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทมีทุกเหรียญแมันบ่
มีเหรียญห้ากับเหรียญสิบ
เท่านั้น
ครับ
ซอยเป็นซอยหยัง
สร้อยเป็นสร้อยทองคำแต่ว่ามีผ้าแขนใส่พร้อมมีผ้าแขนพร้อมว่าต่อไปสร้อย
ครับ
โอ้
ฝันดีมีโชคตัวน่ะ
เลาให้
ผู้ให้มันเป็นผู้ลักษณะใด
เงินเหรียญห้าเหรียญสิบ
เหรียญห้าเหรียญสิบ
อย่าว่าหาศูนย์เด้อล่ะ
บ่บ่ บ่มีเหรียญบาทเดะมีแต่เหรียญห้ากับเหรียญสิบ
อืม
แต่ว่าเจ้าของหยิบเอานี่ว่ามันหยิบเอาสิบบาทหนึ่งบัดนี้
ว้ายหนึ่งห้าห้าหนึ่งตัวนั่นน่ะ
อ้อ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
สิบห้า สิบห้า
นั่น
<laughs>
คันแม่นฝันคือจั่งงวดก่อนมันก็สิตัวนี้ตั่วเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs>
งวดก่อนก็คือฝันคากโพด เข่าหู้นี่แล้วไปออกหู้ใกล้ๆกัน
ออกหูใกล้ๆกัน
โอ้ ตีใส่เก้าศูนย์เจ็ด
เลขออกเก้าออกเก้าศูนย์เจ็ดแล้วมาออกเก้าศูนย์หกตัวใกล้ๆกัน
ครับ
มันก็แม่นอีหลีเป๊ะ
อืม
โอ้
เนาะคัน
ครับ
ยเรียกออกมาแล้วห้อง
คันตีถือ
<laughs>
เออ
เบิ่ง
เออแต่ว่าเสี้ยนนี่
อ๋ออันนี้สูตรคำนวณแม่นบ่ค่ะ
มัน
เลขคำนวณ นี่ละงวดที่สอง
มันใจเลขที่ปล่อยออกไปนั่น เข้าแล้ว ในความฝันฝันเนาะ
นี่นี่นี่งวดก่อน งวดหลัง
บัง
งวดวันที่สิบหกเมษา
เอาจับตรงๆ
นี่งวดวันที่สิบหกเมษาครับ
เออเอาเราให้เบิ่งสถิติงวดเก่านำ
แบนขึ้น
นี่
เอาที่ที่ตีงวดก่อน
นี่งวดงวดวันที่สิบหกเมษางวดนี้
อันนี้งวดก่อน
อันนี้อ่า
นี่นี่มันมาเข่าแถวนี่แมันบ่
อืมครับครับงวดต่อไป
อันนี้คืองวดวันที่สอง พฤษภาเป็นบ่งวดสิ
ครับครับ
โอ้อันนั้นอันนั้นเป็นเลขในตาราง
ถึงนี่ แมน เราสิเฮ็ดได้จังซี่วันนี้เราก็มาจับคู่แมันบ่ตา
แม่น
อืมนี่
อ๋ออะ
วันนี้ปรากฏว่านี่มันมันคือกันดินี่กับงวดก่อน งวดก่อนมันออกเจ็ดหนึ่งแมันบ่
แม่นจ้ะ
นี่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 
อ๋ออันนี้มีเก้าสองแล้วก็สามสอง
อืม นี่ มันสิเข้าแถวนี้ล็อกนี่แมันบ่นี่ตา
ครับ
นี่เรา
อันนี้คืองวดวันที่สองนี่
แมน
อันนั้นงวดเจ็ดหนึ่งเห็นบ่นั่น มันเข้ามา มันมาส้นกันสองแถวอันบ่
ครับมันส้นกันสองแถว
สามเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
อืมงวดนี้ก็มาเข้ากันอีกแล้ว
งวดนี้ก็ส้นกันสองแถวคือเก่า
สองแถวก็เก่าเจ็ดเก้าสามห้าเก้าสาม
ครับ
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ้งนะครับ งวดวันที่สอง
แต่ว่าตัวเส้นจับคู่ให้กับมีแล้วแม่นบ่ค่ะ
เสี้ยนเสี้ยนจับคู่ให้คือ
อ่าบานนี้จับคู่บานนี้
เออนี่บาทนี่
เสี้ยนจับคู่ให้
ก็
จับคู่พี่น้องเอา
ก็มั่นใจเลขชุดนี้คือเก่าเนาะเซียนเนาะ
แคปหน้าจอ
ครับมั่นใจคือเก่าหั่นล่ะ
แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
ตัว มักก็คือนี่ล่ะ เก้าสาม เจ็ดสามนี่ล่ะ
อันที่มากสีส้มๆไว้นะ
ครับ ที่มักไว้ ขีดเส้นแดงไว้นี่
คันเราอยู่นี่เด้อคันบัดนี้ซักผ้าไว้หันว่ามันทันได้ขึ้นมา
แต่ว่าอยากอยากบอกกับพี่ได้ว่าเก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะ <laughs> ปิ้นไว้กันแน่ก็ดีคือกัน
ครับ อย่าลืมปินหัวเก่าน้ำแน่ว่าสั่น
<laughs> ครับ มันเคยเปลี่ยนนะนะ
ครับ
จ้ะ
อืม
เก้าสามมันก็สิเป็นหกสามเท่านั้น
ครับเท่านั้นแหล้ว
เนาะ
ว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
จ้ะเอายังมา
แต่ว่าเลขเลขเลขในนี่ก็ตารางมันก็คือนี่ล่ะคันเทียนจับคู่ให้บ่นั่นก็พิจารณาเอา
ครับ
<laughs> บ่ได้จับคู่ให้มันคู่ตัวปานใดเด้อครับนี่ แต่มันสิขาดอยู่ดอก
เอาแต่ตัวเด่นเอาแต่ตัวเด่นเอาแต่ตัวมักแม่นบ่
เอาแต่ตัวมันมาแห้ง
ครับครับเอาแต่ตัวมันเอาแต่ตัวจากที่ว่ามันสิมาว่าเราไปอืม
มันชนกัน อ่า
แล้วยังยังเก้าเจ็ดนี่ก็บ่ได้ลงให้เพราะว่าอืม
เอาแต่ตัวเจ้าของมักจังสิบ่
เพราะว่า เอาแต่เจ้าของมักนี่ล่ะคิดว่าเอาไป
จ้ะ
มักก็คือมักนี่ล่ะตัวมักไว้นี่ล่ะขีดแดงข้างใต้นี่
จะเน้นให้เนาะจ้ะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่เปลี่ยนแปลงแม่นบ่ตัวเลข
บ่บ่คันเลขกันนี่บ่บ่เปลี่ยนบ่แปลงเฮ็ดแล้วก็คือแล้วเลยครับเอ่อเลขคันเลขฝันเราก็คือก็ความฝันเราก็มันก็สิไป
มาประกอบ
ล่างไปบนแต่ว่าเลขเลขคำนวณชุดนี้เน้นล่างครับ เน้นล่าง ส่วนมากมันสิออกแต่ล่าง
ครับ
บนมันอยากห่างอยู่
ครับ มันใจล่าง
มั่นใจล่างหลาย
ตัวนักก็คือเก้าสามกับเจ็ดสาม
ครับ
นะครับครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายเลยดินี่เสี้ยนเราให้นะครับ
เลขคำนวณของเซียนสะแบงให้เน้นไปที่ล่างเนาะจ้ะ
ครับ เน้นเป็นล่างครับ
ฝันดีพร้อมเนาะค่ะ
ฝันก็คือจั่งว่าล่ะ
คือสอนสุฟังบ่ติ
แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใด ความฝันเนาะ
จ้ะ
กะแม่นอันนั่นเจียนว่านี่กะแม่นสิได้เงิน
อา ครับ
กะแม่นได้
ท่านซื้อไว้ไป ท่านซื้อไว้ไปจ้ะ
ฝันแต่เก่าฝันได้เงินได้ทองนี่มันแต่เก่ามันหมานอยู่แต่เก่าบัดนี้คันได้ปลานำแฮ่งคัก
ค่ะ
งวดถูกหลายๆนั่น ฝันว่าฝนตกน้ำมากเนาะ
งวดถือหลายๆติจ้า
เงิน งวดถูกหลายๆถูกฮอดสามตัวฝันว่าฝนตกน้ำมาก เงินไหลมานำน้ำเก็บเอาว่าซั่นบัดนี้ปลาก็มา
อืม
โอ้
เอาว่าซั่นเอาจนขี้คร้านเอาไป
ค่ะ
งวดนั้นถือทั้งสามตัวทั้งสองตัว
เอาจนข้านเอาติ
ได้หลายปานใดละงวดนั้น
ก็ก็บ่ก็ว่าซื้อหลายก็บ่หลายเดะล่ะครับเอ่อก็สี่ห้าหมื่นนี่ล่ะ
หลายสำหรับกำลังเฮา
ครับอืม
ครับเอากำตามกำลังแต่มันเอาเกินบ่ได้อา
จ้ะ
ครับ
คันฝันว่าจังสิว่าได้ปลานี่มั่นใจได้เลย
ครับคันฝันได้ปลานำนี่ได้คุงวด
กะเซียนบ่ทันได้ซื้อเนาะกะเซียนบ่ทันซื้อเนาะเลข
ถ้าถ้าความฝันเดะนี่
อืม
แต่ว่านี่มันบ่ทันได้ซื้อก็เลย <laughs> บ่แน่ใจปานใด
ปานใดสิซื้อถ้ามันฝันใหม่อีกหามันฝัน
ครับ แต่กันว่าคันมันแต่เก่าฝันนี่มันก็ฝันมื้อเลขสิออกใกล้ๆมื้อนี่ครับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ยังอีกสามมื้อ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
หนึ่ง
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 สอง
อืม
โอ้มีมันมีสามสิบมื้อเนาะ
อืม
อืม
วันที่หนึ่งบ่ออกไปออกวันที่สอง
แต่ว่าคันตีความฝันนี่ก็สิเอ้ยศูนย์ห้าห้าศูนย์บ่ก็ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าบ่
นั่นเลขฝันนั่นคือเลข
ตีความฝันนี่เนาะ
โอ้
ฝัน
เลขฝัน
ตีความฝันฝันว่าจังใดก็จ้า
เออเอาตีความฝันสู่ฟังดูคันตี
ฝันว่าอั่นคนตายเอาสร้อยมาให้ เอาสร้อยทองคำแล้วก็มีพระแขวนพร้อม ให้ให้สร้อยแล้วบ่พอเอาเงินให้อีกเงินก็มีแต่เงินเหรียญห้ากับเหรียญสิบ
ครับ
บัดนี้ แต่ว่าผู้ฝันนี่เอาตั้งแต่เงินบัดนี้เอาเอาเอาแค่สิบบาทหนึ่งบัดนี้เอาเงินหลายๆเอาสิบบาทหนึ่งบ่เอาหลายเรียกเอาสิบบาทหนึ่ง
ครับ อืม
คันแม่นตีเป็นเลขสิตีตัวใดก็จ้ะ
มัน <laughs> มันสิเป็น <laughs> บ่ทันได้ตีเด้ผู้ผู้ฝันนี่ก็ได้
ค่ะ สมมุติ
ส
คิดว่า
อาคันนั่นมันก็จั่งใดล่ะ
เพิ่นเอาเงินเพิ่นเอาสร้อยทองมาให้แล้วก็กับเงิน
เออ ครับเพิ่นเอาสร้อยทองมาให้กับเงิน
พ่อพ่อหยิบเอาเท่าใดก็จ่ายเงิน
หยิบเอาสิบบาท
สิบบาท
สิบห้า
แต่ว่าผู้เอามาให้นี่เป็นคนตายบัดนี้
จ้า
ว่า
อืม
บ่แม่นคนยังคนตายแล้วเอามาให้นี่
เอาสิบห้านั่นละ
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าเนาะ
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าละครับ
คิดว่าคันมันเป็นจั่งซั้นก็มันสิตัวนี้ล่ะ
อืม
เป็นตัวใดก็จ้า
ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
เป็นซ้ำนี่เนาะ
ครับส่ำนี้ล่ะ
อ๋อ
เอาถ่ายคลิปแล้วเสร็จละ <coughs> โอ้ยกินข้าวแล้วบ่ได้ <coughs> กินน้ำกินน้ำว่าบ่ได้เลย
พี่ไหม
เอาตัวเลขให้เราเนี่ยสุดท้ายคลิป
เออ นั่นละ ตัวเลขอยู่น้ำเล่าละ ตัวใหญ่อยู่ดอกเราเขียนใหญ่ดีอยู่
เอาเอาอัน
เพิ่มเลขฝันเข้าไป
อ่ะ เพิ่มเลขฝันให้เล่าตัวใหญ่ๆเลย
หนึ่งห้าศูนย์ห้า กลับเอา
ฝันเขียนคำว่าฝันด้วย
อืมสำหรับพี่น้องมักเลขฝันก็เอาฝัน
เขียนใส่หน้ายึดก็ได้
มักเลขคำนวณก็เอา
ว่าแกนใส่หน้าเดียวกัน
เขียนไว้
คำนวณ
เลยละจ้ะ
อันเดียวกันนั่นละ
นะครับ
เออหน้าเดียว
ฝันตัวใหญ่ๆเลย
มักเลขคำนวณเอาคำนวณมักเลขฝันเอาฝันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าฝันนั่นมันบ่เข้ากันกับคำนวณเลย
อืม
ศูนย์ห้า
คือฝันงวดก้อนนี่ล่ะฝันว่า
ฝันหมดก่อน
งูใหญ่ตีไปเอาไปไล่ไล่จับงูกับผู้เฒ่า
ครับ
อืม
มันหลบเข้าในหู
อะไรจับงูกับผู้เฒ่า
เขา อืม
มันงูเข้าหูเนาะเข้าหูเราอย่าแต่หาเห็นแต่หางมันบัดนี้บอกผู้เฒ่าหาค้อนเดี๋ยวว่าสิจับบ่ทันได้ผู้เฒ่าทันหามันมันขลาดดอกอีกงูใกล้ๆกันเนาะ <laughs> ว่าใหญ่ๆว่าเอาเลขที่บอกใกล้ๆกันบ่คุณพ่อ
อืม อ่า
<laughs> ว่าเรียกว่าเก้าศูนย์หกเนาะ
ควยรวยเก้าศูนย์หก
ก็ใกล้กันอีหลี
มันออกเก้าศูนย์เจ็ดที่งวดก่อนวันรุ่นมาออกเก้าศูนย์หกโอ้ยจักสิว่างใดเนาะพี่น้องเอาถ่ายคลิปแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องแคปหน้าจอมีเทิงเลขฝันเลขคำนวณอยู่นี่เลยนะครับนี่
เลขฝันนะครับเลขฝันก็ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
ครับจักสิว่าจังใดเทนี่แน่ๆนี่ศูนย์หาจักสิมีขายให้บ่มีเด้อพี่น้องนี่เลขศูนย์หานะครับจับตาดูดีๆเอาถ่ายคลิปแล้วนะครับขอบคุณตานิดหรือว่าตาเซียนสะแบงหลายๆเด้อที่ให้แนวทางแก่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับให้มันๆกันทุกคนพี่น้องครับ
ครับเลขเลขมีเขามีรุดนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะข
เอา
ะ
อบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ